ผมไบร์ทครับ ผมมีลูกแล้วนะครับ อ่ะ นี่ครับลูกผม
นี่ก็พ่อหนู
เราเป็นพ่อลูกที่เหมือนกันมากครับ อันเนี้ยของพ่อ
อันนี้ของหนู
ก็เราชอบกินของมีประโยชน์เหมือนกัน
แล้วอร่อยด้วย
พอกินอิ่ม
แล้วก็โกนเหมือนกัน
อืม แถมยังแข็งแรงเหมือนกัน
ไหวปะเนี่ย
ใครๆก็ชอบบอกว่าเราอะ
ตาสวยเหมือนกัน
<laughs> ผมไบรท์อะอย่างเท่
ขนหนูอะอย่างนุ่ม
หืมมันเขี้ยว
พ่อชอบหาหนูซนซน ก็เหมือนพ่อแหละ
อ๋อ มีอีกอย่างที่เราเหมือนกัน ก็เราชอบอาหารลูกแมวเนโกะเหมือนกัน ให้ลูกของไบร์ทอร่อยได้ทั้งแบบ creamy และแบบเกรวี่ หรือกรุบกรอบแบบเม็ด เลยทำให้เขากลายเป็นแมวหลายใจเหมือนไบร์ทเลย พ่อก็เลยให้กินหมดเลยไง ดีขนาดเนี้ยจะเลือกทำไมใช่ไหมลูก
ใช่เลยพ่อ
อาหารลูกแมวเนโกะใช้แต่วัตถุดิบชั้นดี มีแคลเซียมจากนมแพะ ดี เอช เอ จากน้ำมันปลาแซลมอน ครบคุณค่าสารอาหารที่ลูกไบร์ทต้องการ
ว้าหมดแล้ว
โห หมดเกลี้ยงเลย รักจริงนะเนโกะเนี่ย คุณค่าที่ love เพื่อลูกที่รัก
อาหารลูกแมวเนโกะ